เอาเลยครับกับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผมนะเซเอกนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะผมจะมาทำการอัปเกรดตัวละครสักเล็กน้อยนะ เพื่อนๆลองดู Forge Gem ของผมนะ ตอนนี้ก็มีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเกรดหน่อยละกันนะครับสำหรับในส่วนของอุปกรณ์นะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็ใครนะครับที่อยากจะทำการเติม Cabal Infinite Combo นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นเยอะมากๆนะครับ สามารถที่จะใช้บริการ Stera Go Plus ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ใครนะที่อยากจะทำการเปิดบอทนะครับ เกม Cabal Infinite Combo หรือว่าเกมมือถือทั่วไปที่ต้องใช้ในส่วนของการเปิดบอทนะครับ สามารถที่จะใช้บริการ ยู จี Phone ได้นั่นเองนะครับ ยู จี Phone คืออะไรไปดูกัน ที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับ และสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับ ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับ หรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับ หรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับ และที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับ ใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx X Combo นะครับช่องที่มีแต่เกม Cabal นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดในส่วนของอุปกรณ์กันสักเล็กน้อยนะฮะเนื่องจาก Forge Gem ผมมีเยอะมากนะครับก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของอุปกรณ์สวมใส่ของผมหน่อยละกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะสังเกตได้ว่าหัวของผมนะก็ออฟเต็มแล้วนะครับเสื้อนะครับถุงมือนะครับรองเท้าก็ออฟเต็มแล้วละก็ออฟเต็มแล้วแหละรองเท้าก็ออฟเต็มแล้วแหละนะครับ ดาบข้างนี้ออฟเต็มแล้วนะครับแต่นี่ครับดาบอีกข้างหนึ่งนะมันรอในส่วนของ ใบแอม อยู่นั่นเองเนี่ยก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาซื้อกันนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ ใบแอม นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันสักเล็กน้อยนะครับ สำหรับในส่วนของ สำหรับราคา ใบแอม นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามแสน ผมว่านะ อ่ะโอเคนะครับประมาณ สามแสน กว่านะครับก็ถ้าใครจะซื้อนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ได้นะครับลองดู rate ราคาก่อนนะครับสำหรับผมแล้วผมว่าสามสามสามเนี่ยนะครับอันนี้ถูกแล้วนะครับถูกแล้วแล้วก็มาเช็คให้ดีก่อนนะครับว่าเป็น option score weapon หรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้ผมซื้อเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับหลังจากนั้นก็จะมี rate สามแสนห้าหมื่นห้าแล้วนะครับอันนี้ก็ลดมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับลงดันก็ได้ใบซอสแอมมานะครับแต่ว่า drop item สองสล็อตอันนี้ก็ไม่น่าจะมีคนซื้อนะผมว่านะครับ รูเดียวด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตีบวกกันสักหน่อยนะสำหรับในส่วนของดาบนั่นเองนะครับ นี่นะก็รออัปเกรดอันสุดท้ายนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ กดไปที่ใบนะครับ แล้วก็นี่เลยตีบวกนะครับ แล้วก็ใช้หินสิบนะครับอ่ะหินไม่มีนะครับ Force Core Force Core Highest นะครับ <laughs> เดี๋ยวขอซื้อก่อนแล้วกันนะครับ ไปที่คอนะครับ แล้วก็ Force Core นั่นเองระดับ Highest นะครับ เราซื้อทั้งหมดไปเลยละกัน เหมาครับ โอเค เรามีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตีบวกกัน ใช้เงินนะครับ สูงสุด ยี่สิบแปด เอ็ม นะครับ แล้วก็ตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออปชันที่จะได้รับในความเอ่อออปชันที่จะได้รับเมื่อประสบความสำเร็จนะครับก็คือ Source Skill Amp บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่า บอกได้เลยว่าเยอะมากสำหรับในส่วนของตัวละครที่ใส่ดาบไปแล้วนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ทำการออฟใส่ใช่ไหมครับ จะอยู่ที่ หกหนึ่งเก้า นะครับ เจ็ดเก้าแปด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมา test กันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายัดใบแอมไปนะครับ ตัวละครตัวนี้จะเพิ่มพลังสักเท่าไหร่นะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป หืด ปิ้ง เรียบร้อยนะครับสำหรับในส่วนของการตีบวก ใบ Source Skill Amp สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม Force Gem นั่นเองนะครับ โอเค เมื่อกี้นะครับเราได้ทำการตีบวกเข้าไปแล้วนะครับ เรายัดเข้าไปปึ้ง นะครับจะอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สอง แปด หก นะครับ ก็ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็เต็มแล้วแหละนะครับสำหรับในส่วนของ ดาบนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องทำการ boost นะครับในส่วนของ Critical Damage up เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในการ boost เนี่ยเราจะต้องใช้ในส่วนของ การเราเราเราจะต้องใช้ในส่วนเราจะต้องใช้ในส่วนของไอเทม boost นั่นเองนะครับ ซึ่งผมไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมมีแค่ระดับ High เท่านั้นนะครับ ก็จะใช้เป็น Epic Boost นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ดันพลังโดย ดันพลังโดยวิธีไหนนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ประมาณ หกสอง หกสองสาม แล้วนะครับ จริงๆแล้วการดันพลังผมคิดว่า อี เอ็กซ์ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องทำนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะต้องหาเงินมาทำ อี เอ็กซ์ สักหน่อย เพราะว่าตอนนี้นะครับก็เสื้อรองเท้านะครับ ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ สี่ เท่านั้นนะครับ เสื้อจะเป็น อี เอ็กซ์ ห้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของ หัวนะครับจะเป็นในส่วน แล้วก็หัวนะครับจะเป็น อี เอ็กซ์ เจ็ด นั่นเองนะครับ แล้วก็ดาบจะเป็น อี เอ็กซ์ เจ็ด สองข้างนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะคงจะต้อง ทำการตีบวก อี เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ก็คงจะต้องไล่เป็น เจ็ด ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะลง Cabal ทีๆหน่อยแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมnutserxนะฮะก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บอกได้เลยว่าเล่นกันยาวๆ แล้วก็อาจจะไม่ได้ก้าวกระโดดขนาดนั้น แต่ก็เล่นอยู่ทุกวันนั่นเองนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stera Go Plus